ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิปฟาร์มเวลโซโลนะครับ วันนี้เราก็จะมาล่าบอสใน โลกหนึ่งกันนะครับ บอกเลยว่าเจอบอสหนวดขาวกันด้วยรัวตบยับเลย จะเป็นไงไปดูก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปดูกันเลย กลับมาอีกครั้งกับคลิปโซโล ก็กลับมาอีกครั้งกับคลิปโซโลฟาร์มนะครับผม ตอนนี้เราก็เวล130 กับมีเงิน 60,000 นะครับผมโอ้ทำไมต้องพูดแต่ครับผมวะ เดี๋ยวเราเริ่มฟาร์มไปเลยอย่างแรกเราก็ต้องมีโค้ดคูณของฮะ อ้าว ได้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาโค้ดคูณของก่อนนะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเว็บโค้ดคูณของนะครับผม ตอนนี้เราก็เลือกเป็นโค้ดอันนี้นะ ถ้าเราใครที่อยากหาโค้ดคูณของก็พิมพ์ไปใน Google นะโค้ดคูณของก็มีให้เห็นนี่ 20 นาทีแบบเติง เรามารับ quest กันเลยดีกว่า quest ที่เราจะรับก็คือ quest บอสนะครับผม ทำไมต้องหาผม นี่โอ้โห ปับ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 เฟี้ยวปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ หลบปึ๊บปึ๊บ เนี่ย มันคือบอสอะไรอ่ะ พอดีว่าผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ ลูฟี่นะ ผมคือแฟนพันธุ์แท้นารูโตะโอ้ย เอ็นเด ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเออ ว้าวว้าว ปึ๊บปึ๊บนี่เจ็บนะเจ็บนะหนุ่ม นี่ โดดหลบมันคือการจู้ที่ดี ฟันไปดี โอ้โห อะไรเสียค่าหัว130ไปให้กับคน เมื่อกี้คือคนนะมันไม่ใช่บอทนะจริง โอ้แค่บอสแค่ตัวนี้เรายังสู้ไม่ได้เลยนับภาษาอะไรเราจะไปสู้กับพวกมนุษย์วะ แต่มันก็จะตายแล้ว เออ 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 ปับปับที่ไอ้โห ค่าบอสตัวเดียวคือ เวลเด้งอย่างเยอะ เดี๋ยวเราอัพดาบไปเยอะเลย ไปเรารีเซิร์ฟตีบอสกันยาวๆเลยดีกว่าไปเซิร์ฟ2กันมาแล้วครับคลิปนี้เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้ดิว่าเซิร์ฟนี้จะเจอบอสนะฮะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดิ มาดิมาดิกระโดดหลบ ป้าป้าป้าป่าข้างหน้าครับโซโล ตีสดตีสด ปึ๊บโดดหลบ หลายๆคนก็ถามว่าผมได้ผ้าคลุมมาจากไหนเสกหรือเปล่าพี่ ไม่เสกนะครับผม แต่ว่าตีตัวเดียวได้เลยอะ ว่ะ โอ้ดูดิชวนคุยอะ ชวนคุยไหมวะ ไปชวนคุยดิ เราจะฆ่ามันได้แต่ละตัวนี่คือลำบากมากเลยนะคูณ2นี่ต้องใช้อย่างประหยัดประหยัด ถ้าเราไม่มีคูณ2นี่เราจะ เป็นการเริ่มต้นที่ช้า สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมได้ผ้าคลุมมาจากไหนก็ ไปดูคลิปนี้นะเนี่ยผมขึ้นไว้ให้แล้ว ดูกันด้วย เลยว่าคลิปนั้นคือเราตีตัวเดียวคือได้เลย แบบว่าโหดจัด เฮ้ยแล้ว skill ไปไหนอะ นี่ไงตีทีเดียว โอ้ย โอ้ยไม่ดีดี เราปฏิเสธก่อนนะเพราะว่าเรายิง โทษด้วยที่ยิง เพราะผม ไม่ได้มีอีโก้ โอ้ยเวลเพิ่มมาโหค่าตัวเดียวคือ ได้ยับยับเลย สวยก็ถือว่าทำดีอัพดาบไปเรื่อยๆไป ย้ายเซิร์ฟกันต่อ มาแล้วนะก็เป็นเซิร์ฟที่3หรือว่าบอสตัวที่3นั่นเองโอ้โห บอสตัวที่3นี้ โดดหลบโดดหลบตี ตีหนึ่งทีแล้วหลบ แทงหน้า โดดหลบตีอ่ะโอ้โหอะไรวะ ถือว่าบอส คือแม่งโหดเจ็ดจัดเลย เดี๋ยวดิโหเดินช้าจัด โซโลนี่นอกจากจะหลงทางแล้วยังเดินช้าอีกเอ้า กิวขึ้นฟ้า นี่ตี ตี ปับปับ เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ เอาดิตายนะตายนะบอส ตายนะครับ ตาย ชอบจัดเลย เวลเด้งนี่ไปเดี๋ยวเราไป ดูบอสตัวที่4กัน let's go มาเหมือนว่าเปลี่ยนเซิร์ฟไปก็เจอแต่เจอบอสอย่างเดียวเลยตัวที่4นี้ เราจะ drop ซ้ำไหม นั่นแหละมาดิ คือเราจะฟาร์มบอสในเกาะนี้จนคูณ2หมดเลย เพิ่มความคุ้ม เพิ่มความคุ้มโอ้ปุ๊บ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 โดนหลบโดนหลบ skill นี่ไง skill ไปแล้วก็อัดหน้า ตีเป็นที หลบ skill จุก ตีไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งทีจุกจุกครับ โอ้โหอะไรอ่ะ คือ skill ทีเดียวเอ้ยมันก็ใช้วิชาสามดาบเหมือนเรา เอาเด วิชาสามดาบ ถือว่ามันมีของนะ นี่พ่อโซโลหรือเปล่า แต่พ่อโซโลต้องหัวเขียวไม่ใช่หัวดำ หลบหลบไม่ทัน ปาบปาบ สามดาบ นี่ ดาบที่ปากตีอึบ ฮึบ ฮึบ โอ้โหเรียบอสตัวที่สี่ก็ตายโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเซิร์ฟเอ้ยอุ้ยเหมือนว่าเราจะเจอบอสหนวดขาวเอาดี เดี๋ยวนี้มันมีบอสหนวดขาวเกิดมาด้วยเหรอ เอเค โอ้แล้วใครจะไปสู้มันได้เนี่ย เฮ้ยแล้วใครจะไปสู้มึงได้อะ เทพเจ้าก็สู้ไม่ได้หรอกดูดิ โอ้โห ปล่อยมันแค่นี้ ว้า ใครจะไปสู้ได้ไอ้หนุ่มดูดิ ดูเลือดไม่ลดเลย อย่า ว้า มาดิอยากรู้ว่ามันได้เลือดเท่าไหร่ลุมตีแล้วเกิดได้เรื่อยๆอยู่ไหน อ้าว นี่ เฮ้ย เท่อุ้ยเท่จัด เอาเดกูจะสู้มึงได้ เอาเดกูจะสู้มึงได้ไหมนี่ดูเลือดแทบไม่ลดเลย เฮ้ยอ่ะโอ้โห ก็เสียเวลากับมันนะเว้ย จริง เสียเวลาชีวิตจัด โอ้ถ้าเลือดมันจะเยอะขนาดนี้เรา แวะไปตีบอสนี่ก่อนละกันเด้อ ถ้าเลือดนายจะเยอะขนาดนี้เนาะ ไปเรามาตีบอสนี้รอเพื่อนๆมาจัดการดีกว่า แค่บอสนี้ก็ตายลงยากแล้วเด้อ ทำไมต้อง วาวอีสานด้วย ใช่อีสานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเด้อนี่เด้อเด้งเด้อ เฮ้ย แวะตีก่อนแวะตีกูไปละ ใครที่อยู่ก็อยู่เด้อ ไปดีกว่าตีบอสข้างบนดีกว่า เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ นั่น ดูเลือดมันดิ200,000 กูตีทีละ80ตีทีละไหร่เนี่ย โอ้ตีทีละ180กว่า คงจะตายเหอะ นี่เขาเรียกว่าสะบัดสะบัด ตีที170โอ้โหกี่ทีอะคิดเอาอะเอามาคูณเอาอะ ปึ๊บ เฮ้ย เอาเพื่อนโหไม่ช่วยตีตาย เวลาชีวิต เฮ้ยอย่ายุ่งกับกู เออได้ เพราะตัวที่5เรา ตอนนี้เราก็เวลเป็น155โอ้โห ตัวที่5บอสเวล55ว้า เลือดเยอะขนาดนี้ใครจะไปสู้กับมึงล่ะ โอ้โห ใครจะไปสู้ ลุมลุม เราควรปล่อยไว้นะเว้ย การที่เราจะไปสู้แบบคนที่ไม่มีทางสู้มันก็ไม่มีทางจะสู้ได้หรอก ไปเราย้ายเซิร์ฟดีกว่ามาแล้วเราก็เป็นบอสตัวที่7ผมว่าผมจะตีบอสตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะเพราะว่า7นี่มันเฟี้ยวดีเลข7เฮ้ยเรามา test skill กัน เอิบ เอิบ combo เป็นชุด combo เป็นชุด combo เป็นชุดกระโดดหลบ stamina เราไม่พอ ปาบปาบ ปาบ skill โคตรไกล โดนหลบโอ้โหโดน ไปไกลอย่ามายุ่งกับข้า โดนหลบ skill X ด้วย Z ตาม โอ้ยโอ้โหนิดเดียวเกือบสู้ได้แล้วนะ อีกนิดเดียวครับเพื่อนๆมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มันไปไหนมันไปไหน นี่อยู่นี่อยู่ห้องนี้ตาย โอเคตอนนี้เราก็เวล100เท่าไหร่163เป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว หรือว่าใช้ได้เดี๋ยวเรามาซื้อของที่ระลึกก่อนนี้สักนิดหน่อย คืออะไรไม่รู้30,000ซื้อเลย อ๋อหนังสติ๊ก เค โอเคเดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่าสุ่มผลไม่ได้สุ่มผลกันยา อย่างนาวนัน เราซื้อเรือที่มันมีราคาหน่อย เอาไหนอะ เอา เราซื้อเรือแพงๆเลยโอ้ล็อกอยู่ ได้เอ้ยเรือนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ ไป มาขอผลดีๆแต่โซโลจะไม่กินผลปีศาจแล้วเพราะว่า เราจะตามคอนเซปต์ในเนื้อเรื่องมาสุ่มผลเลย ฮึบ ฮึบเฮ้ยผลอะไรอะ ผลแสงโอ้โห โอเคถือว่าเป็นผลที่ฟาร์มใช้ได้เลยมีดาบด้วยหรือเราจะกินดีไหม ไม่กินเว้ย จะเก็บ เด้ตอนนี้เราก็มีผลปีศาจอยู่ จำได้ว่าผมเคยสุ่มไปหนึ่ง นี่มีสองผลเป็นผลสีม่วง ระดับความแรสีม่วง เฮ้ย เฮ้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  ก็ พอแค่นี้ดีกว่ากับฟาร์มเวลโซโลใน EP นี้ EP หน้าเราจะมาฟาร์มถึงเท่าไหร่ ก็รอชมหรือรอติดตามกันได้เลยไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะน่าจะลง วันจันทร์นะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผมบ๊ายบาย